สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับ Samurai Thailand อีกเช่นเคยนะครับเนาะคลิปนี้นะผมมีคาตานะ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ แบรนด์โนบุนากะมารีวิวให้ชมกันนะครับโอเคเรามาดูกันเลย ก็จะเป็นดาบเล่มนี้นะครับเนาะนี่เลยนะเป็นคาตานะ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับเนาะเริ่มจากฝักดาบนะฝักดาบจะทำเป็นสีดำแล้วก็มีสเก็ตสีทองแบบนี้นะครับสวยเลยทีเดียวนะอืม ก็พันเชือกอ่าเชือกพันฝั่งนะครับเป็นสเกโอเส้นใหญ่นะครับเนาะสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ ด้ามจับนะจะเป็นหนังกระเบนแท้สีน้ำเงินนะครับสองหมุดไม้ไผ่สามารถถอดด้ามจับได้นะแล้วก็พันด้วยผ้าสีดำอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ อ่าสวยงามลงตัวเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปเรามาดูชุด fitting นะครับชุด fitting ตัวนี้จะเป็นอ่าโลหะผสมอลลอยนะแต่เป็นเกรดอย่างดีนะครับเนาะก็เป็น ลายมังกรนะตัวนี้เป็นลายมังกรนะครับ นี่นะครับเนาะชุดซึบะนะครับจะเป็นลายมังกรนะฟูชิคาชิระก็จะเป็นลายมังกรทั้งหมดนะครับตัวนี้นะครับเนาะ อ่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ โอเคต่อไปเรามาดูใบดาบนะใบดาบตัวนี้จะเป็นเหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์นะครับเป็นเหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์แท้นะอ่าไม่มีฮาร์มอนนะครับเนาะหนึ่งร่องเลือดนะครับ สันหนาจะอยู่ที่เจ็ดมิลนะเปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะสามารถตัดขวดน้ำตัดไม้ไผ่ได้นะครับตัวนี้นะเมื่อกี้ผมเอาไปตัดอ่ามะพร้าวมานะครับเนาะเดี๋ยวผมมีจะคลิปมามีคลิปให้ชมนะครับเนาะ โอเคฮาบากิก็เป็นทองเหลืองนะครับ ตีตาโลโก้แบรนด์โนบุนากะเรียบร้อยนะ เห็นไหมสวยงามเลยนะครับเนาะเชฟปาก็เป็นทองเหลืองเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะทั้งชุดมีกล่องบุพานะกล่องบุพาถุงผ้าแพรนะครับแล้วก็น้ำมันโซจิใบเซอร์ใบรับประกันจากโนบุนากะให้เรียบร้อยนะครับเนาะก็เล่มนี้ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับเนาะโอเคถือว่าเท่าที่ผมทดสอบมานะทุกรอบเลยนะครับเนาะสำหรับเหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์โนบุนะเอาไปฟันทั้งขวดน้ำทั้งแพ็คนะครับเนาะขาดทั้งหมดนะครับฟันไม้ไผ่ก็ฉับเดียวขาดเหมือนกันนะฟันมะพร้าวเมื่อกี้ลองฟันมะพร้าวมาละโอเคฉับเดียวขาดเหมือนกันถือว่า ใช้งานได้จริงแน่นอนนะแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับใครที่ หัดฟันนะใครที่เริ่มจากหัดฟันนะครับเนาะยังฟันไม่แข็งแรงยังฟันไม่เป็นจริงๆนะเอาตัวนี้ไปฟันรับรองนะครับเนาะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับโอเคครับวันนี้ Samurai Thailand ก็จะรีวิวเล่มนี้ให้ชมกันเท่านี้กันก่อนนะครับเนาะส่วนใครที่ อ่าสนใจใครที่อยากได้นะครับก็ติดต่อเข้ามานะครับที่ช่องทางการติดต่อทางช่อง Samurai Thailand หรือว่าทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับเนาะหรือว่าทางเพจ Samurai Thailand ก็ได้นะครับหรือว่าจะโทรมาที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สาม ศูนย์ ก็ได้นะครับเนาะโทรมาเบอร์เบอร์ส่วนตัวผมได้เลยนะครับเนาะโอเคครับวันนี้ Samurai Thailand ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสุดท้ายนี้ใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Samurai Thailand ด้วยนะครับเนาะวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
One, two, three, come on!
หอม